My heart is boom boom like that Missing you you like that ทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็คงจะ crazy. Why you do do like that? Baby, all I need is to be loved by you. Just you, just you. It's game on. Let go.
สวัสดีครับพวกเรา ดี วาย สดใสพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของพวกเรากับรายการ DVI อะไร ดี
เฮ้ยตรง
จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักพวกเราไปสนุกพวกเราครับก็คือแบบกินอะไรดีทำอะไรดีสนุกแบบไหนดีอะไรอย่างงี้ก็จะพาทุกคนไปสนุกพร้อมๆกันกับพวกเราทั้งหกคนนะครับผม
โอเคครับซึ่งใน อี พี แรกนะฮะเราก็อยู่กันที่หน้าบ้านนะฮะบริษัท 4NOLOGUE ของพวกเรานั่นเอง
เป็นตึกในตำนานนะ
ใช่เฮ้ยวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
ทำอะไรกันเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันทุกคน
อะไรดี mission DVI เล่นซ่อนแอบกติกา member แต่ละคนจะต้องเลือก item ของตัวเองโดยแต่ละคนจะไม่รู้ item ของกันและกันแต่ละคนจะต้องเอา item ของตัวเองไปซ่อนในตึก 4NOLOGUE ให้มั่นใจที่สุดว่า item ของตัวเองนั้นจะปลอดภัยและจะมีเวลาทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีให้ member แต่ละคนออกตามหา item ต่างๆของเพื่อนใครที่เพื่อนหา item ของตัวเองเจอจะต้องออกจากเกมและ item ของใครที่ถูกซ่อนไว้ได้จนจบเกมจะเป็นผู้ชนะ เกมนี้ผมเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน
item จะมีหกชิ้นนะครับ หนึ่งเครื่องเซียมซีสองไมโครโฟนร่มลูกบาสกล้วยจราจร
กล้วยกล้วยผลไม้น้องน่าจะตื่นเช้าไปนิดนึงน่าจะยังไม่
กล้วยจราจรแล้วก็ตะกร้านะครับหกชิ้น เซมซีก็ได้โอ้โหเซมซีผมผมเอาแค่นี้ได้ไหม
ตะกร้าครับอ่าประสบการณ์ที่เราอยู่ที่นี่มาตลอด สี่ห้า ปีที่เราได้ฝึกซ้อมมาทั้งหมดเพื่อที่เราจะเล่นซ่อนแอบ
ผมผมเลือกลูกบาศก์บอกเลยน้องหาไม่เจอแน่นอน
ล่มแล้วกันครับ ไป ฮ่า โอ้โห โอ้ผมเลือกผิดอ่ะ
ผมเอาอะไรก็ได้พี่เลือกผมเลย กลัวจะซ้อนน่ะท้าทายเลยโอ้โห โอเค ไมโครโฟนด้วยพี่
โอเคสิ่งที่เหลือของต้าคือไมโครโฟน
เอ้าผิดข้าง ไม่มีใครเลือกไมโครโฟนเลยเหรอก่อนหน้านั้นเฮ้ยแต่แบบเพราะมันง่ายเกินไม่ไม่เป็นไรหรอกเชื่อมือตัวเอง
ผมว่าในออฟฟิศยากอะตรงโต๊ะพูลอะตอนแรกคิดไว้ผมว่านี่เนี่ยไม่ผมว่านี่ได้
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุด
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ป๊อ
จริงๆถ้าวางตรงนู้นตรงนี้มันจะจุดเด่นเกินแต่ผมไม่แน่ใจว่าแบบที่ที่อันตรายที่สุดเนี่ยมันจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดหรือเปล่า ฉะนั้นผมเลือกที่ที่ปลอดภัยดีกว่าครับ มันก็ได้อยู่นะแต่ว่าผมขอทำเป็นคนเดินมาก่อน เฮ้ยโลกชัดเลยอ่ะพี่
อืม เฮ้ย ก็ดูเป็นไปได้นะไอไออู๋อยู่ไหนวะอยู่ข้างบนแน่เลย
ผมว่าอันนี้ได้แน่นอนทุกคน
มันจะยากไปไหม อืม
เอาพี่สวัสดี
โอเคโอเคไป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 ห้องอื่นดีกว่าแป๊บนึงนะผมว่าเดี๋ยวพี่เอาไว้นี่แป๊บหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับผม
บอกเลยพี่ งานนี้แหละ เหมือนมันก็ดูไม่เนียนดี เฮ้ยน่าสนใจโอเคพี่ผมได้แล้ว
พี่อย่านะเอาไปก่อน
ยังไม่ซ่อนอีกเหรอ
ยังไม่ซ่อน
เอ้าอย่างนี้เขาก็รู้กันหมดแล้วอะดิ
เพราะเหมือนตอนนี้ทุกคนน่าจะไปแบบว่าเหมือนซ่อนยากๆแบบในห้องออฟฟิศอย่างเงี้ยของมันเยอะไงทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอาไปซ่อนในนั้นดีกว่าซึ่งห้องข้างบนโล่งเชียว
ใครจะไปคิด
ไปดีกว่า ยิ่งอยู่เดี๋ยวมันยิ่งจะเกมนะ
ผมอยากจะซ่อนที่ที่มันง่ายที่สุดแต่คนไม่คิดว่ามันจะซ่อนที่นี่ผมจะไปแบบกองโจร จริงๆได้นะเอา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 อันนี้เอาเลย เล่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
เอ้า
เอาไง
พี่ไม่ต้องซ่อนให้พี่ถือไมค์ผมรู้
ไป ไปเลยไป
ไปไปไปเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยหาที่วาง
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรๆนี่ทีมงานแกล้งผมปะเนี่ย
จริง
เขาเห็นแล้วนะยังจะอยู่ตรงนี้เหรอ
งั้นเราสับขาหลอกไหม
มีของคนอื่นข้างบน
ไม่มี อันเนี้ยเด็ดกว่าตรงโน้นอีกพี่ มั่นใจกว่าเดิมผมว่าอันนี้คิวแน่นอน เอะเอะ
ผมว่าผมไม่ต้องเล่นแล้วเกมเนี้ย ผมเจอรูมหัศจรรย์ของ โฟนอล็อกตึกดำแล้วแล้ว ลองดูลองดูผมว่า work นะผมไม่เปลี่ยนแล้วผมเอาตรงนี้แหละ
ครับผมก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับพวกเรามีเวลาทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีนะครับผมพร้อมไหมครับทุกคน
ผมขอสิบนาทีนะ
เออรอดู
ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนไปลุยกันเลยฮะ
ไป ไปละไปสิไป
เฮ้ยเรานัดกันไว้ว่าไงวะเรานัดกันไว้ว่าเราจะหาของไอ้ป๋อก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
เฮ้ยอย่าเล็งดิพี่
เฮ้ยทุกคนนี่นี่ว่าใช่ปะใช่ปะอันนี้อันนี้ไม่รู้นะแต่ใช่ปะ
เฮ้ยอันนี้ไม่มีอะไร
ไม่นี่ไม่ใช่ถ้วยเซียมซีเหรอ
ไม่ใช่อะไรเนี่ยพี่ตาโอ้
นี่มันไม่ใช่ว่าถ้วยเซียมซี
เสียเวลาสุด
ๆผมมันต้องมีคนซ่อนอยู่แถวนี้เว้ย เราค่อยๆเราค่อยๆขอไอ้ป๋ออะไรนะ
ๆไม่รู้ว่ะเดี๋ยวพี่หาให้ ไม่มีป่ะน้อง
ไม่มีป่ะพี่ ผมก็หาไม่เจอเนี่ย
ใส่เย็น
เมื่อกี้บอกไปปุ๊บทุกคนแบบรีบไปแต่ไม่มีใครสนใจของผมสักคน
อยากคิวป๋อเพราะเมื่อกี้ผมเห็น ถ้าป๋อถือสีแดงมา
เอาละทุกคน มันจะมีคนเข้ามาห้องนี้ไหมเราว่า
เวอร์อยู่นะนะ
จริง ปอเธอ
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยอย่าบอกนะ
อะไรแปลกๆ
อย่าบอกนะว่ามีอ่ะ ล่มหรือเปล่า พี่มันคือล่ม เฮ้ยพี่พี่เอาลงมาก่อน
ถ้าใช่จะมีโลโก้
ถ้าใช่จะมีโลโก้
ลองลองดูมีโลโก้หรอเอาเอาเอาลองดูว่า อะไรวะล่มอย่างนี้โอ้โห
คือถ้าจะแค่บอกว่าเจอแล้วมันง่ายไปเราเอาไปหยามเขาหน่อยดีกว่านะฮะด้วย
อูเอาเหรอ ทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะผมรอดแล้วผมไม่ได้ที่โหลแล้วผมสบายใจแล้ว
หรือไม่ได้อยู่นี่ไม่มี แถวนี้ไม่มีสักอันเลยอ่ะ ทุกคนไปหาตรงไหนกันหมด
อันนี้ของใครนะ อันนี้ของใครนะ โอ้อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย อะไรเงี้ยโอ้
ฮะ
เจอคำใบ้มันอยู่ตรงนี้เว้ยเมื่อกี้ยืดดึงออกมา
มีคำใบ้เหรอ
โอ้โห เรียบร้อยผมบอกแล้วว่าคนแรก
ของใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวคนแรก first blood
อ่ะ
เอา
อ่ะ
เอา
กินน้ำหน่อย
ได้ได้พี่ยืนจิบน้ำพี่ยังเจอของกูเลยเห็นปะ
ทำไมผมโดนแบบนี้อีกแล้วผมบอกแล้วเอาผมโดนคนแรกทุกคน
ป๋อบอกแล้วอยู่อยู่ใกล้พี่เกิน
อะไร
บอกก็อยู่ใกล้
เราอยู่ด้วยกันไง
ไม่เอาพี่ไม่ยัง
พี่ผมหาหอยป๋อไม่เจอเลย
เนี่ยคู่ผมไม่ช่วยหาต้องช่วยกันช่วยเลยช่วย
ผมหาไม่เจอเลยเนี่ยผมไม่เจอใครเลยพี่ผมดูข้างล่างหมดแล้วไม่มี
แต่ว่าของเราก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันห้องล่างสุดเราต้องเราต้องแยกไปคนเดียว คนก็จะได้ไม่สงสัยในที่ที่เราเจอแล้วเพราะเหมือนมันเจอไปแล้วที่หนึ่งใช่ไหมล่ะเฮ้ยอันนี้เปล่าวะ ในห้องนี้มีไม้สามตัว ใช่ ชั้นหนึ่งก็คือชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งที่เป็นโซนสีแดงถ้าสมุยหาซอง mission เจอก็จะบอกอีก
เศร้าอ่ะ
กอดล่มให้อุ่นใจนะเพื่อน
เศร้าอ่ะ
เอาล่มเนี้ยเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
ทุกคนใครจะไปรู้ว่าโลกมันใหญ่เท่านี้
เฮ้ย ซองนี้มันคือ
อ่าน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 
อะไรอ่ะอะไรอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนที่เปิดได้อ่ะคนที่ได้คนเดียว
เขาบอกว่าเราอ่ะต้องไปเนียนชวนเพื่อนโดดตบแล้วเราจะรู้ที่ซ่อนของเพื่อนสองคน
พี่แฟงขี้โกงไหมพี่แฟงไปละ
ขี้โกงหนีไปแล้วอ่ะสองคนนั้นหนีไปแล้ว
ไม่นะครับไม่นะครับ
ผมว่าเราเปลี่ยน point ดีกว่า ของใครไม่รู้ผมหยิบมาเฉยไม่มี ไม่มีสติ๊กเกอร์ เฮ้ย เจอแล้วเว้ย
อันนี้ผมมีตัวช่วยนะผมมีอูอูเป็นตัวช่วย
พี่ต้า
อันนี้ของไป
พี่ต้า
ต้าต้า
ไม่น่าบ้ามันต้องมีสติกเกอร์แปะดิพี่หมุย
ใช่เออไม่มันจะเป็นของพี่ของพี่ไม่ใช่ไมโครโฟน
กลยุทธ์ไขว้เขว
หมุยเอาคืนไปได้อย่างอื่นไม่ใช่ได้ไมโครโฟนไม่ใช่
แย่จัง
เอาคืนไป
เมื่อกี้
แฟนก็ปอ
แฟงอยู่ชั้นสามอ๋อ
ใช่
อยู่แถวนี้แถวนี้ที่แปลว่าเราแวกครึ่งออฟฟิศอะ
อะไรอะอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราคุณจะแพ้ไปหาพี่แฟงก่อน
อ่ะไปพี่แฟงคือชั้นสาม
ดูข้างล่างกันปะไปดูข้างล่างกันปะ
ไม่มีอะไรข้างล่างอย่าไปดู
แปลว่าอะไร
คิดว่าใช่ปะไม่ใช่นี่หว่า มาแวะร้องเพลงกันหน่อยไหม
No I get this
มองว้าวว้าว ไปหาต่อ
เราได้เจอซองแดงแล้วทุกคน ชื่อเล่นชีต้าชื่อจริง ปรีดิพัฒนสารไพบูลย์เกิดวันที่สิบสามพฤศจิกายนพศ สอง ห้า สามเก้าเออภาษี
ผมไม่ได้
ตุน จังหวัดบ้านเกิดนครสวรรค์ นครสวรรค์โอ้ ช่วยกันสุด
ๆเมื่อกี้พี่นัทบอกว่าข้างล่างตรงโถงสีแดงอยู่ในซอก
มีซอก
รูปปั้นลิง
โอ้โห
ยังไง
ยากอะ
เป้าหมายที่เราจะหาตอนนี้คืออะไรครับขอทราบ
ไม่กับกลวย เจอหรือยัง
ไม่เจอไม่เจอ
หรอ ผมว่าเป่าพี่เหมือนจะมีอะไรอ่ะ
เอ้ยมันของใครก็ของคนนั้นนี่
แบ่งปันหน่อย
มันแบ่งไม่ได้มันเจอแล้วเจอเลย
อุ้ย
ทำไรอ่ะ
ผมมาทิ้งขยะ
บาสบาสบาส
เธอนี่ว่า ไปหากลวยจราจรของหมุยกันปะ
ไม่เป็นไรพี่พี่ไปก่อนเลยผมนั่งก่อน
โอ้ยอยากนั่งพักด้วยพอดีเลย เหนื่อยจัง
ให้ผมเดินอะไรดีวะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยช่วงนี้รู้สึกแบบรักหมอเป็นพิเศษในนี้มันไม่มีหรอก
อ่ะอ่ะอ่ะเรา คิวไปป๋อดีกว่า
จริงขอบอกนะเขาไปอะไรนะ
ถ้วยเทียมสีสีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาผมไปดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวก็เหมือนทุกคนเดินผ่านกันหมดเลยอะ ซอก โอ้โห ที่มันยากมากเลยเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เว้ย ผมว่าเอางี้ดีกว่าเรา เราซ่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเราค่อยมาเอาทีนี้เราไปหาซองแดงต่อ ซองแดงหมดหรือยังนะหรือไม่หมดแล้วนะพี่ ผมว่าผมได้ซองแดงเยอะ มีใครเล่นแถวนี้ไหมนะ
สารภาพเหรอ โหแย่จังทุกคนผมเป็นคนดีที่สุดในวงซะด้วยผมขอโยกโยนสิทธิ์ ได้ไหมหมุยมานี่ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเหรอ
พี่
งั้นผมจะบอกพี่
ใช่แล้วเราบอกกันแต่ว่าเรื่องเนี้ยพี่ทำไม่ได้จริงๆแต่พี่เชื่อว่าหมุยถนัดเลยจะได้รู้คำใบ้ที่ซ่อนพี่ว่าหมุยน่าจะมีความบาปเยอะอยู่แต่พี่ไม่ค่อยมีเลย
พี่โยนอะไรให้ผม
ว่าเราแอบหยิบขนมชีต้าที่ได้จากแฟนคลับกลับบ้าน
ใช่เราก็กินหมดเลย
แล้วก็กินหมดแล้ว
ไม่แบ่งด้วยหนึ่งคน
หนึ่งคน
ผมผมรู้ของชีต้า
เอาเหรอ
แต่ผมบอกพี่
โอเค
เออของพี่ตังดีกว่า
ของของตังฮะ
อยู่แถวแถวที่พื้นที่ตรงเก็บของเยอะ
ที่พื้นที่ตรงเก็บของเยอะ
พี่ต้าอย่าพึ่งดิตรงนี้ยังไม่ได้เช็คเลย
เฮ้ย บ้าไปแล้วเฮ้ย ไอ้อู่ไล่ใหม่ดิว่าเราเรื่องลืมอะไรไปเว้ยเฮ้ยคำใบ้ เฮ้ยวันก่อตั้ง 4NOLOGUE ยากว่ะขอโทษครับผมขอโทษครับถามไว้เราไปถามเพื่อความข้อมูลที่ถูกต้องอยู่พี่ได้ว่างไหมขอข้อมูลหน่อย
ไม่บอกหรอก
ขอข้อมูลหน่อยขอร้อง จุๆเรารู้ไว้เท่านี้นะรู้ไว้เท่านี้ตอบได้ละวันเดบิวต์ของพวกเรานะครับ DVI งานโฟโนมีนอนวันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์พศสองห้าหกหกวันก่อตั้ง 4NOLOGUE คือ สิบเอ็ด พฤษภาคมพศสองห้าห้าศูนย์
เออถูกต้อง
ได้แล้วอยากรู้คำใบ้ของทุกคนน่ะลุมปลอมไปแล้วเว้ยผมอยากรู้ของสมุย
มองไปทางไหนก็แดงอยู่สูงสูงสีแดงแดง
รู้สูสีแดง ห้องซ้อม
พี่ต้าเจอเจออะไรครับพี่
เจออะไรอ่ะ
เจออะไรอ่ะถามไปเฉยไงว่าเจอไหม
เอาแล้วเจอคำใบ้
ภารกิจลับพี่
ไหนมาดูหน่อยมาแอบดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยอยากขี้งก
พี่อยากรู้ของใครดี
ความลับของใครอะต้องอยากรู้ความลับของปอดีกว่ามันเงียบๆนี่มันน่าจะมีเรื่องอะไรที่เป็นความลับ
ปออยู่ไหนปอไม่อยู่
ปอไม่อยู่นี่ได้จังหวะละ
จริงๆแล้วปอแค่ถ่ายรูปเปียโนลงมาเฉยปอไม่ได้ไปเรียน
มันหลอกชาวบ้านเขาว่าไปเรียนเปียโน
มันหลอกเรา
อ๋อมันหลอกเราแต่จริงๆแล้วคือแอค
ใช่
อยู่ แถวๆนู้นโซนเนี้ยโซนหน้าขนมไปเลย
เก๋โก้
หน้าขนมใช่ไหมลุย
หน้าขนมกับโต๊ะแดงแถวนั้น อันนี้ใบแนวโรไปแล้วนะ
เฮ้ยโต๊ะแดง
แถวนี้แถวนั้นแหละที่อยู่สองคนอ่ะ
เฮ้ยแต่มันน่าจะหาง่ายมากเลยนะ
คิดว่า
นี่เหรอใช่วะ ตอนนี้ตอนนี้ผมมาเจอสองอย่างแล้วเว้ยพี่ว่าเราจะหัวกันแล้วเอาใครก่อนดีไหม
ก็อยู่ที่วางร่มไงเอาไว้ตอนฝนตกก็ลองไปหยิบดูนะ
แฟนร่มอยู่ไหนอะพี่ตอนนี้
ไอ้ปอ แก
หมอหมอหมอ
เอา
อันนี้เนียนมากเลยนะเว้ย
น้องชัยน้องชัยแน่
ของสมุยคืออะไรลูกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นอะไรใหญ่ๆลูกบาสป่ะ
ระวัง
สมุย เอ็งโดนเลย
เหลือพี่แฟงไงพี่แฟงเนียนเว้ย
ผมไม่ทำอะไรเลย
ทุกคนครับสมุยเอา
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เราแพ้แล้ว
เย้
ตอนเนี้ยคนที่เจอคนแรกคืออู๋ใช่ของอู๋คนแรก
ว่าแต่ของพี่แฟงอยู่ไหน
เออจริงเหรออยากรู้แล้วอยากหาก่อนอีกตรงนี้นึง
เนี่ย ผมหาแล้วมันไม่เจอไอ้แฟง
ไหนทุกคนแบบลองหาหาในชั้นสามอีกสักรอบแล้วกัน
ไปไปหาพี่แฟงกันครับ
แล้ว
สุดท้ายพี่แฟงพาไป
ผมดูแล้วพี่ต้า
อยู่ในที่มืด
ข้างนอกมีหัวไม่ใช่ตรง
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เจอ
อยู่ในถังขยะพี่แฟง
มีเหรอมึงอ่ะ
ไม่มี
ไม่ใจเหรอ
นี่ไง โอ้โหเขาซ่อนไว้ในใต้ถุงขยะเลยนี่ล้ำมากเอาถุงขยะบังไว้
ก่อนจะจบอ่ะ
เออ
แต่ไม่ได้มาดูลองกันนี้เก่งมากพี่
ชนะครับผมพี่แฟงครับผมอีกทีนึงฮะ
ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ผู้ชนะของเราแล้วนะครับก็คือพี่แฟงของเรา เย้ และพี่แฟงของเรานะครับผมก็จะได้รางวัลสำหรับคนเก่งของเรานะครับผมขออัญเชิญรางวัลเลยครับผม
นั่นก็คือ
อะไรดี ticket นะครับผม
ก็นี่นอกจากอะไรดี ticket แล้วเรามี
มงกุฎ
พี่แฟงด้วย
สำหรับคนเก่งของเรา
ครับ
เจ้าชายแฟง
รางวัลนี้ทำอะไรได้ฮะ
รางวัลนี้คือถ้าสมมุติว่า อี พี หน้าใช่ไหมพี่จะสามารถขออะไรก็ได้เอ้ยทำไมพี่ดูไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
อันนั้นใหญ่ไป
ขอบคุณจริงๆครับผมสำหรับเกมนี้
อยากได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าในตอนถัดไปพี่แฟงจะเอา ticket นี้ไปใช้ทำอะไร แล้วมาดูกันว่าพวกเราจะไปที่ไหนทำอะไรกันต่อนะครับผมในช่อง YouTube DVI นะครับแล้วพบกับพวกเราใหม่นะครับในรายการ DVI อะไรดี เย้
เจอกันนะฮะทุกคน
เจอกันฮะเจอ อี พี สองครับ